สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง မူၼ်း ชีวิตคนไตยต่างแดนนะครับ วันนี้มนจะ มนกับบ่าวปังไปหามานะครับ อีดอกนะครับ มนจะแกงใส่หมูสามชั้นนะครับ อีดอก แล้วก็จะมีดอกกระเจียวด้วยนะครับ เนี่ย ดอกกระเจียวก็มีงามๆ เลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ขั้นตอนก็มนก็จะปอกอันนี้ก่อน แล้วก็จะเอาไปแช่น้ำเกลือนะครับ ก็จะไม่ต้อง มันจะไม่คันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าต้องใส่ใบชาด้วยนะครับ ใส่ใบชาแล้วมันก็ต้มใส่ใบชาเนี่ย เขาบอกว่าแจ๋วมากเลยนะครับ เดี๋ยวมนจะปอกก่อนนะครับเนาะ ตอนนี้ ดูดิ น้องทึ่งเขาเอาอะไรมาก็ไม่รู้ มาตรงนี้ดิ <laughs> มาสวัสดีหน่อย บ่าวปังว่าก็ไม่กินข้าวเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ไปรับจ้างถอนต้นกระเทียมมานะครับ วันละ 100 บาท เงินไทยนะครับเนาะ เนี่ยครับ ยาวมากเลย คืออีดอกนะครับ
แล้วหลังนั้นก็จะลอก
เอาข้างนอกมันออกก่อนนะ มันก็เหมือนต้นบุกนะครับพี่น้อง นี่แล้วมันก็จะต้องหักแบบนี้ แล้วก็จะใส่น้ำเกลือ จะแช่น้ำเกลือลงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็กินได้นะ แต่ว่ามนจะเอาแค่ตรงนี้มันนะครับ ตรงนี้มนก็จะไม่เอานะครับ แล้วก็อันนี้ก็อร่อย มนก็จะเอานี้ด้วย นี่ครับ แล้วก็ต้องหักแบบนี้ แบบนี้ นี่ มาหัก หักอย่างงอมันกินเข้าไป แล้วมันก็จะแช่น้ำเกลือ จะปอกหอมแดง หอมต้องไม่เข้า ลึ่งมาปอก ปอกผู้มี พอ ตะปูเฮือก็เฮือก็ได้
คือในกลาง
เกิดเวียกมาแน่
เห่า เห่า เห่าแดงเขาก่อน
ข้าวมันมีอย่างนั้น ต้องหุงข้าวพ่อง โจก็หัวเฮ็ดไหนนะ หุงข้าวพ่อง นี่อีดอกนะครับ นี่ อีดอก อีดอก หรือไม่รู้ประเทศไทยที่บ้านมนเขาเรียกอี่ง้อนะครับ
ว่ามึงเนาะ
ล้างไว้วะนะ
ใช่ ถ้าแกงนะ หุงข้าวอยู่
เดี๋ยวมนขออนุญาตปอกก่อนนะครับ อันนี้ก็เอานะครับ แกงแซ่บนะครับพี่น้อง แล้วก็ไข่มันอะไรก็อร่อย มนก็เอาไปหมด ไข่มันจะอยู่ข้างในนี่นะครับ นี่ โอเคครับพี่น้องเนาะ ทีนี้มนก็ทำอันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมนก็จะแกงนะครับ ก็จะมีมะเขือเทศ แล้วก็จะมีหอมแดง แล้วก็จะมีกระเทียม แล้วก็จะมีหมูสามชั้นนะครับ มนจะแกงด้วยกัน แล้วมันก็ใช้เวลาแกงนานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนกินอีกทีนะครับ พี่น้องเนาะ มาครับพี่น้องมา
สวัสดีครับ
ทีนี้ก็สุกเรียบร้อยนะครับ หลังจาก อันนั้นแกงอี่ดอกของเรานะครับ กินกัน แซ่บ ถ้าเกิดคุณแกงไม่เป็น มันจะคันๆ เยียบๆๆๆ อย่างเงี้ยนะครับ คืออันนี้มันอะ ไข่มันจะเหนียวนอกๆ <coughs> ใส่หมูสามชั้นนะ มาครับพี่น้อง โอ้ เมื่อยเลยลงคลิปเป็นเดือนครับ คิดถึงทุกคน อร่อยมาก น้ำหอมเยอะๆ กว้างแล้ว นะครับ มากินกับผักแกมนี่แหละ ลืมเอามากินเมื่อกี้เนี่ย <coughs> เป็นเวลาไหนเวลานั้นนะครับ อี่ง้อมันออก อี่ดอกมันออกอะ ช่วงนี้หาไปที่ไหนก็มี เข้าป่าก็เลยของกินนะฮะ
เนี่ยงั้น
แกงใส่ดอกกระเจียวเลยครับ แล้วเมื่อจะไปถ่ายคลิปแบบว่า หาอีดอกด้วยนะครับ มารัว หาของป่า จองไม่เพื่อนอะ ตั้งเอง โอ้ กินทั้งความขั้นอิด ถามนะมา ก็ <coughs> หากินอี่ง้อแกง อ่ะ กล่องกันเมื่อจิ้มด้วยเหมือนกันนะ <coughs> มันเหมือนกันใช่ป่ะ อันนั้นก็หวานนะ เขาเรียกว่าอี่ง้อลามากิน ယႃႇမႃးၼမ် မႃးၸိမ်းၼႂ်းၵဝ်ၼႆႉလႃႇ။ မႃးၵိၼ်တူၺ်း။ <coughs> မႃး ႁိူဝ်ႉ။ <coughs> อันนั้นก็อี่ง้อโค อีดอกโคนะครับ แม่แตงโมเขาให้มา ใส่ยาเผ็ดให้แบบ มันกลางเราไหนหนุ่มนั่นน่ะ
ผักตูน
อร่อย แล้วเขาใส่ไส้กรอกด้วย โอเคครับพี่น้อง มนชีวิตคนไตต่างแดนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปอี่ง้อ แล้วก็อี่ง้ออี่ดอกนะครับ แกงแซ่บๆ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามมนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ ขอบคุณที่รอกันนะครับเนาะ มนก็ภาวนาว่าให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ประเทศพม่าเขาเปิดอินเทอร์เน็ตให้ไวๆ นะครับ คิดถึงทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ